สรยุทธพลาดท่าหมดสภาพความเป็นสื่อชั้นนำหรือไม่ หลังทำโพลโน้ต Netflix ล่าสุดความจริงปรากฏหลุมพรางเฟคนิวส์ข่าวปั่น จับไตแฉขบวนการ ไอ โอ สามนิ้ว ปั่นยกเลิก Netflix ปูดสสก้าวไกล และบกลายจุดสอดรับ จากดราม่าค่ะโน้ตอุดมแต้พานิชทำเดี่ยวลงใน Netflix แต่ก็โดนถล่มยับต่อมาค่ะเพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว จู่ๆค่ะก็มีการทำโพลสำรวจว่า ผลจากเสียงวิจารณ์เดี่ยว special ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของโน้ตอุดมแต้พานิชคุณคิดว่า โดยมีตัวเลือกค่ะให้ ห้า ตัวเลือกคือ หนึ่ง ดูและเป็นสมาชิก Netflix ต่อไป สอง เลิกดูและยกเลิกสมาชิก Netflix สาม อยากดูและสมัครสมาชิก Netflix สี่ ไม่ได้สนใจ และ ห้า ไม่ดูโน้ตแต่จะเป็นสมาชิก Netflix ต่อไป ซึ่งหลายคนค่ะก็ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์โพลนี้เป็นจำนวนมากว่ามีแต่กลุ่ม สาม นิ้วติ่งส้มเท่านั้นที่มาร่วมทำโพลสำรวจนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มผู้ชมที่เป็นตัวแทนของคนไทยที่ดู Netflix เช่นคนดู Netflix ไม่ได้เท่ากับคนชอบโน้ตอุดม อีกคนค่ะบอกว่าโน้ตก็ไม่เกี่ยวกับเลิกดูช่องนี้ทำโพลแบบรู้อยู่แล้วว่าคนเลือกต้องดูต่อชี้นำสังคมเก่ง และบางคนค่ะก็เข้ามาให้เหตุผลว่าขออีกตัวเลือกนะสรยุ้ยเลิกดูตั้งแต่ถูกศาลตัดสินจำคุกแล้ว ส่วนโน้ตก็เลิกดูนานแล้ว ส่วน Netflix สมาชิกพรีเมียมดูแต่สายเกาหลีกำลังทำปอโทใบที่สองเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมเกาหลี อีกคนบอกว่าทำโพลอะไร Netflix ไม่ได้มีแค่ทอล์กโชว์ของโน้ตรายการเดียวนะจับโยงมั่วไรส้ม อีกคนค่ะบอกว่าเป็นสมาชิกของ Netflix แต่เราจะไปดูสิ่งที่เราไม่ชอบทำไมล่ะ ก็แค่ไม่กดดูรายการของโน้ตก็แค่นั้นแหละ ทำไมต้องเลิกดู Netflix ยุทธก็ปั่นไปเรื่อย จนเลิกดูไปนานแล้ว รวมถึงบางส่วนค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าช่องมีแต่สามกีบดูผลโพลมันตลก ขบวนการปั่นส้มกับ Netflix หลังจากที่เราค่ะได้มีการนำเสนอข่าวออกไปพบว่าเพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวค่ะ ก็ได้มีการแชร์โพสต์ข่าวของเราพร้อมกับแคปชั่นว่ากรี๊ดสิครับ งานนี้ค่ะบรรดา เอฟ ซี ก็มีการเข้าไปเย้ยวๆกันใหญ่ ทั้งๆที่หลายๆคนนะคะ ต่างก็เข้าใจตรงกันว่า คนที่ดู Netflix นั้นไม่ใช่คนที่ชอบโน้ตเสมอไป แต่ก็ยังมีคนเข้าไปปั่นค่ะ แล้วก็มีการต่อว่าอีกฝ่ายว่าไม่ยอมรับความจริงบ้าง และก็มีแฟนตัวยงของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว มีการแสดงความคิดเห็นทำนองเหน็บแนมว่า ผมจะแบน Netflix โดยการเอากล่องไปคืนครับ กลับมาใช้บริการเสาก้างปลาเหมือนเดิมดีกว่าครับ มันดูพอเพียงดี ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ค่ะ ก็เรียกว่าสอดรับกับโพสต์หนึ่งนะคะ ซึ่งพบว่าแฟนตัวยงเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ก็มีการนำเอามาแชร์ใต้โพสต์นี้ด้วย โดยในช่วงวันเดียวกันค่ะ ที่เพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้มีการทำแบบสำรวจนั้นปรากฏโพสต์หนึ่งค่ะในช่วงวันเดียวกันในกลุ่มของเพจ Facebook ข่าวด่วนทันเหตุการณ์ โดยมีผู้ใช้ Facebook ค่ะที่ชื่อว่าวุฒิเดชวงศ์เสรี ซึ่งมีการใช้ภาพโปรไฟล์นะคะทำให้คนที่พบเห็นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นกลุ่มคนที่รักสถาบัน มีการโพสต์เนื้อหาในกลุ่มว่าข่าวลือกลุ่มคนรักสถาบันเข้ายื่นหนังสือยกเลิกสัญญา Netflix คืนกล่องรับสัญญาณที่ศูนย์ใหญ่ สะท้อนคนรุ่นเก่าไม่พอใจ ซึ่งปรากฏว่าโพสต์นี้ค่ะมีคนนำเอาไปแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งติ่งส้มสามนิ้ว ในนั้นค่ะรวมถึงสสพรรคก้าวไกลแล้วก็บก.ลายจุดด้วย เช่นบก.ลายจุดค่ะได้มีการแชร์โพสต์พร้อมกับมีการระบุว่าไม่ต้องคืนกล่อง Netflix แต่ให้เอากะลาที่ครอบออก ไม่ต้องไปยื่นหนังสือเข้าแอปกดยกเลิกเหมือนตอนที่เองสมัครตอนแรกจำไม่ได้หรือไม่เคยสมัครว่ามาและอีกโพสต์ค่ะก็เป็นภาพกะลานะคะ แล้วก็มีข้อความ Netflix ในภาพ พร้อมกับบอกว่ากล่องนี้ใช่ไหมที่จะเอาไปคืน ส่วนอาจารย์เอสกันพงศ์ประยุนศักดิ์สสก้าวไกลเขตสิบเก้ากรุงเทพมหานครค่ะ ก็มีการโพสต์ว่าใครต้องการสมัคร Netflix บอกอาจารย์เอสใครต้องการคืนกล่องเขาไม่มีกล่องนะครับ โดยก็เรียกว่าเป็นการปั่นกระทบอีกฝ่ายว่าไม่ฉลาดทั้งที่ต่างก็รู้กันดีนะคะว่า Netflix นั้นไม่ได้มีกล่องสัญญาณใดๆ ทำให้ทางด้านของด้อมส้มสามนิ้วค่ะ มีการเอาไปโจมตีกันสนุกปาก ซึ่งเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรค่ะ ก็ได้มีการออกมาแฉว่า ทุกคนคะ มาค่ะ มาแหกด้อมส้มกัน เฟซชื่อวุฒิเดชวงศ์เสรี เป็นเฟซปั่น ไม่มีตัวตน มันปั่นข่าวปลอมสร้าง fake news ในกลุ่มชื่อล่าสุด ข่าวด่วนทันเหตุการณ์มา สองถึงสาม ปีแล้วโดยอาศัยข่าวที่เป็นกระแสโพสต์แบบไม่ฉลาด หลังจากนั้นพวกสามนิ้วด้อมส้มก็มีการเอาไปปั่นเพื่อมาว่าได้ค่ะ ทั้งๆที่ฝั่งคนที่ไม่เอาพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมา ล่าสุดค่ะก็มีการปั่นเรื่องคืนกล่อง ตรวจพบสสก้าวไกล และบก.ลายจุดจับข่าวไปปล่อย fake news ต่อด้วย พร้อมกับมีการลงภาพค่ะ แล้วก็อีกหลายโพสต์นะคะ ที่ก็เป็น fake news ที่เพจเพจนี้มีการโพสต์ เช่นในตอนเหตุการณ์ Lazada กับนาราเครปกระเทยก็มีการออกมาโพสต์ว่า ล่าสุดวงในแจ้งมาว่าบัญชีผู้ใช้ Lazada ถูกยกเลิกแล้วกว่าล้านบัญชี หรือแม้แต่ในช่วงของคอนเสิร์ตวง Blackpink ที่มีการจัดขึ้นในประเทศไทย และก็มีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี Facebook นี้ค่ะก็มีการออกมาโพสต์ว่าคนที่โห่เพลงสรรเสริญในคอนเสิร์ตเตรียมตัวไปขึ้นศาลนะครับ ในคลิปหน้าชัดขนาดนี้จะปฏิเสธก็ไม่ทันแล้ว ภายหลังจากที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรค่ะมีการออกมาแฉหลายคนนะคะ ก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นทำไมคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่เคยฟ้องร้องเอาผิดทางกฎหมายกับสสที่ปล่อยเฟคนิวส์หรือเขาคือพวกเดียวกัน หรือเราตกข่าว บางคนค่ะก็บอกว่าไม่ได้มีแค่ใน Facebook เท่านั้น แต่ยังมีในแอปอื่นด้วย เช่น เห็นใน TikTok ลงคลิปดักกระบือเหมือนกัน ดอมส้มรุมสลิมยับเลย อีกคนค่ะบอกว่ากีบก็คือกีบพร้อมที่จะงับเข่าลอยๆ แค่ต้องการจะแดกดันฝ่ายตรงข้าม อีกคนค่ะแชร์ว่าด้อมส้มสร้าง account ปลอมเป็นฝั่งตรงข้าม โพสต์ให้ดูโง่ๆเข้าไว้ เพื่อจะได้ให้คนเอาทัวร์ไปลงด่าฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีลูกหาบคาบไปปั่นต่ออีกที จะปั่นว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ฉลาด แต่ก็เอาเหยื่อปลอมมาเล่นประเด็นกันสนุกสนานกันซะอย่างนั้น รับส่งกันเป็นทอดๆ และบอกคนอื่นว่าออร์แกนิก ปล่อยกันเองปั่นกันเอง และอีกคนค่ะก็มีการตั้งคำถามว่าพี่ยุทธจะเอาเรื่องกล่องไปอ่านข่าวกี่โมงครับ ปั่นกันเองฟินกันเอง นี่ไงสมองที่ใช้วิเคราะห์ยังไม่มีเลย บางคนค่ะก็มีการเข้ามาตั้งข้อสังเกตว่าด้อมดูไม่ออกจริงๆ หรือแกล้งดูไม่ออก กลุ่มนี้ปล่อยให้มีหลายคนเข้าไปโพสต์ดิสเครดิต คนนี้ก็โพสต์ลงทีที่จนนึกว่าเป็นเจ้าของกลุ่ม แล้วก็มีคนมาคอยเม้นสอดรับ แบบมองไม่ออกหรือว่าเขาโพสต์ปั่น แบบนี้สร้างเอาก็ได้ครับ อีกคนบอกว่ามันก็ทำแบบนี้ใช้วิธีการแบบนี้กันมาตั้งนานแล้ว เหมือนกับที่ทำกับช่อง Top News ไปสร้างเพจ Top News ปลอมกันขึ้นมา สร้างโพสต์โง่ๆ คอนเทนต์กระบือกระบือ เพื่อดิสเครดิตให้ Top News เสียหาย จนเป็นที่มาของคำว่าวัยรุ่น Top News ปั่นกันเองแชร์กันเองครื้นเครงในกะลาก็สมกับกีบ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อเราทำการเข้าไปส่อง Facebook ที่มีการปั่น Fake News ดีๆ เราก็จะจับไตได้อีกว่า นี่เป็น ไอ โอ ติ่งส้มสามนิ้วที่สวมรอยเป็นคนรักสถาบันอย่างแน่นอน เพราะจะเห็นเลยนะคะว่ามีแต่โพสต์ที่ทำเป็นรักแล้วก็เทิดทูนสถาบัน และก็มีการโจมตีเพื่อไทยรัวๆ แต่มันน่าสงสัยก็คือเรื่องเฉาก้าวไกลหรือว่าการโจมตีพรรคก้าวไกลไม่มีเลยแม้แต่น้อย อีกพิรุธค่ะก็คือหลังจากที่มีการปั่นเรื่องกล่อง Netflix ไป จู่ๆค่ะในเพจ Facebook เดี่ยวของโน้ตอุดมที่มีผู้ติดตาม สามจุดเจ็ด ล้านคน ล่าสุดค่ะก็มีการออกมาโพสต์ ทนกระแสกดดันไม่ไหว โน้ตอุดมบุกสำนักงานใหญ่ตัดสินใจคืนจานและกล่อง ไม่ดูเดี่ยวมันแล้วพอกันที พร้อมกับมีการลงภาพถือจานดาวเทียมสีแดงที่มีข้อความ Netflix แล้วก็กล่องค่ะที่มีข้อความเขียนว่า Netflix ซึ่งก็มันจะดูบังเอิญไปไหมล่ะคะคุณผู้ชม ที่จู่ๆจะมีจานแล้วก็กล่อง Netflix หรือหากจะเป็นภาพที่มีการตัดต่อแล้วก็มีการเติมข้อความ มันก็ดูบังเอิญอีกนั่นแหละค่ะ ที่โน้ตจะไปยืนถ่ายเพื่อเอาภาพนี้มาประชดทำไม ในประเด็นเดียวกับที่เพจ ไอ โอ ค่ะมีการเอามาปั่น แต่คุณผู้ชมคะความโป๊ะอีกจุดหนึ่งค่ะก็คือหลังจากที่เพจเดี่ยวมีการโพสต์ไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เพจ ไอ โอ นั้นค่ะก็มีการเด้งรับเอารูปนั้นเอามาแชร์ทันที แน่นอนค่ะว่าคนที่เห็นโพสต์ได้ไวขนาดนี้อย่างน้อยก็จะต้องมีการติดตามกันอยู่แล้ว หรือจะเป็นไปได้ไหมที่เป็นเครือข่ายเดียวกัน แล้วก็มีการส่งรูปให้กัน แบบนี้ก็น่าคิดค่ะ หรือที่เรียกกันว่าการขยายผลส่งต่อรับช่วงต่อกันเป็นทอดๆ แล้วแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้ตกหลุมพรางไปอยู่ในกลาแลนปั่นกันเองชงกันเองด้วยหรือไม่ เพราะก็มีให้เห็นนะคะว่าแฟนตัวยงเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ก็มีการสอดรับค่ะเอาโพสต์ในเพจ ไอ โอ ไปแชร์ด้วย แต่เรานะคะก็ขอภาวนาว่าไม่ใช่ เพราะว่าถ้าใช่ขึ้นมาเนี่ยก็หมดกันเลยนะคะ ภาพลักษณ์ของสื่อที่จู่ๆก็โดดมาร่วมวงข่าวเฟคนิวส์สร้างความแตกแยกแบบนี้สุดท้ายคุณผู้ชมคะอย่าลืมค่ะเสพข่าวอย่างมีสติ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีต่อสถาบันเต็มไปหมดค่ะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล่นงานเฉพาะสถาบันเท่านั้นนะคะ แม้แต่คนรักสถาบันก็ต้องระวังตัวกันด้วย อย่าตกเป็นเหยื่อให้กับคนพวกนี้หลอกเอาได้ และอย่าลืมค่ะแชร์ข่าวนี้ไปเยอะๆนะคะ คนไทยรักสถาบันจะได้รับทราบโดยทั่วถึงกันค่ะ